เป็นเขาเรียกอะไรเป็น partner เป็นคนที่โอ้ยรู้ใจ เป็นคนที่แบบว่ารู้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชอบความสัมพันธ์นี้นะ ความสัม ไม่ใช่ เป็นแบบว่าความสัมพันธ์ที่แบบว่า อีกคนหนึ่งขาดอะไร อีกคนหนึ่งก็จะเติมให้อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กันมาตั้งแต่แบบว่า เรียน acting ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่เป็นแบบว่าพูดเสมอว่าเจมีไนน์เป็นพลังบวกให้กับผมอะ ถ้าไม่มีเจมีไนน์ก็ นั่นแหละผมว่าผมไม่ได้มายืนตรงนี้ ที่ผมมายืนตรงนี้ได้เพราะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเจมีไนน์ จริงๆ ผม
ผมครับพี่จ๋า
จริงๆไม่แบบว่าไม่พูดอะไรแบบนี้ด้วยกัน
ไม่เคยพูดเลย
ใช่ ขอบคุณ ครับผม รักคุณนะครับ
ครับผมก็รักคุณเหมือนกันครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ่าโอเค ภาพนี้เป็น ภาพที่ผมอยากเห็นมาตั้งแต่เด็กนะก็คือแบบแต่ก่อนอ่ะ ผมก็มาดูผมก็อยู่ตรงจุดที่ทุกคนอยู่นี่แหละครับ จุดที่ ทุกคนนั่งอยู่แล้วก็ดูศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่า มันเป็นภาพที่สวยงามมากจริงๆเป็นภาพที่ คนเต็มทั้ง Impact เลยแล้วก็ คนร้องเพลงเราได้มี ไฟแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ย มีแสงมี มองไปทางไหนก็เจอแต่คน <laughs> คือแบบ ดีใจมากครับดีใจมากคือ นี่เป็นหนึ่งในความฝันตั้งแต่ผมยังเด็กๆแล้วก็ ผมว่าการที่จะมา Impact ได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ดีใจครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาครับ ขอบคุณ ครอบครัวครับที่ คอย support คอยให้กำลังใจในทุกๆอย่างที่ผมทำนะครับแม่ผมนั่งอยู่นี่ครับ I love you นะครับ <laughs> แล้วก็ ต้องขอบคุณพิธาครับทาง GMMTV ครับขอบคุณมากครับที่ เห็นศักยภาพในตัวของพวกผมทั้งสองคนและ อีกหลายๆคนนะครับแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังนี่ ทำงานกันหนักมากขอเสียงให้กับทีมงานเบื้องหลังหน่อยครับ แล้วก็สุดท้าย ลืม
อืม
เพื่อนโฟร์ทไปไม่ได้หรอก
อ๋อ
My bro
อ่า
ดีใจดีใจ ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกัน ดีใจที่ได้มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ ดีใจที่ เรา ยังจับมือกันไปอยู่เรื่อยๆยังเป็นเพื่อนกันไปอยู่เรื่อยๆเราอยู่กันมา4 ปีละรู้จักกันมา4 ปีละ
ครับผม
เพื่อนเราก็ ในแก๊งประธานอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันนี่คือรักกันรักกันมาก ดีใจครับที่คุณได้เป็น partner ที่ดีของผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ อ๋อ
ผมไม่มีคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าผม น่าจะทำงานไม่สนุกนะ
อ่า
จริงๆคุณเป็นคนเก่งมากคุณเป็นคนเก่งมาก
เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว
นะ
หยอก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 
ผม คุณเป็นคนเก่งผมชอบอยู่กับคนเก่งๆผมก็ชอบอยู่กับคุณ
จริง จริง อ่า เหรอ ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับเพื่อนเออ
ได้เลยเพื่อนชาย
อ่า
อ่ะแต่ สุดท้ายนี้ เราจะขอบคุณทุกอย่างไม่ได้ เราจะขอบคุณทุกอย่างได้แต่ว่า
อ่า
เราจะลืมขอบคุณพวกคุณไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ขอเสียงตัวเองหน่อยครับ ไม่มีพวกคุณทุกคนที่คอย support พวกเราทั้งสองคนก็ ไม่มี GeminiFourth My Turn Concert อย่างแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
อ่ะ ก่อนจะจากกันไป เก็บ
มีอะไรอีกไหมที่
เก็บภาพความประทับใจดีกว่า
โอเค
พี่ตากล้องที่นั่นมาที่ไหน ได้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ
อุ้ย ขอ ไฟไปทางคนดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
นี่งดงาม โอเค